สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ดาวพระเกตุดวงนี้นะคะ โคจรมาทับดาวพระราหู จะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด 12 ราศี แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ อันเนื่องมาจากดาวพระเกตุดวงนี้นะคะ โคจรมาทับดาวพระราหูในช่วงของวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ไปจนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ตลอดระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะคะ ที่ดาวพระเกตุอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ ดาวพระเกตุเมื่ออยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะให้พลังนะคะ ส่งพลังให้ถึงดาวพระราหูให้มีพละกำลังอย่างมหาศาลเลยนะคะ แต่จะเป็นในด้านดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะว่าดาวพระราหูดวงนี้ในดวงเดิมของท่านนั้น ให้คุณหรือให้โทษมากน้อยเพียงใดนะคะ ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ในชาวลัคนาราศีมีนนั้นมาจากเรือนวินาศค่ะ เรือนวินาศมาอยู่ในภพสหัชชะ ภพสหัชชะก็หมายถึงนะคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้างสังคมนะคะ ตลอดจนการเดินทาง การพบปะผู้คน การเจรจา ก็เป็นไปได้นะคะ ก็หมายความว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ที่ดาวพระราหูโคจรมาอยู่ตรงนี้ก็คือวันที่ 10 กันยายนปี 63 แล้วเขาอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงเดือนมีนาคมปี 65 ตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งที่ผ่านมานั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็มักจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคม หรือบางครั้งนะคะ บางท่านนะคะ เพื่อนฝูงจู่ๆก็มาผิดใจกัน หรือพี่น้องอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ผิดใจกันกับท่านก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็โดนใส่ร้ายป้ายสี โดนบัตรสนเท่ โดนคนหมิ่นให้เสียเกียรติ ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อดาวพระเกตุนะคะ โคจรเข้ามาทับดาวพระราหูเช่นนี้นะคะ ก็จะทำให้ดาวพระราหูดวงนี้มีพละกำลังยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าในดวงเดิมของท่านนะคะ ดาวพระราหูดวงนี้ให้โทษก็หมายถึงว่าเรื่องที่จิรากล่าวมาทั้งหมดนั้นก็จะมีปัญหาอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าดาวพระราหูดวงนี้ให้คุณกับท่านนะคะ ก็หมายความว่าสังคมคนรอบข้างก็จะส่งเสริมท่านไปในทางที่ดีค่ะ อาจจะสนับสนุนท่าน ท่านอาจจะมีชื่อเสียง ท่านอาจจะได้รับการยกย่องในกลุ่มเพื่อนฝูงของท่าน ในกลุ่มสังคมของท่าน ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีธุรกิจในเรื่องการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้า ก็เป็นไปในทางที่ดีค่ะลูกค้านะคะก็ให้ความนิยมชมชอบในสิ่งที่ท่านไปเสนอให้เขานั่นเองนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านที่ทำอะไรโดยไม่ออกหน้าออกตานะคะไม่ออกหน้าสื่ออย่างเช่นนะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาทำอะไรอยู่เบื้องหลังนะคะหรือทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับชนกลุ่มมากๆคนมากๆโดยที่ท่านไม่เปิดเผยตัวเองของท่านก็จะเป็นในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้ก็ยังจะทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านก็ไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะเพราะบางครั้งนะคะในสังคมคนกลุ่มมากๆนะคะก็อาจจะมีศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัวบางท่านก็อาจจะไม่เปิดเผยในการที่จะหมิ่นดูถูกท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนะคะในช่วงระยะเวลาที่ดาวพระเกตุมาทับพระราหูเช่นนี้นะคะให้นำตรงจุดนี้นะคะจุดที่เสียต่างๆเหล่านี้นะคะแก้ไปในทางที่ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีไปตามลำดับนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามก็ขอให้มีความอดทนนะคะแล้วก็ขอให้มีความขยันนะคะจะทำอะไรก็ตามนะคะก็มักจะเจออุปสรรคปัญหาแน่นอนค่ะไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายๆนะคะแต่ถ้าเรามีความขยันอดทนนะคะเราก็จะมีพละกำลังใจที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เราตั้งไว้นั่นเองนะคะ และในตรงจุดนี้นะคะก็หมายถึงนะคะการเดินทางด้วยค่ะถ้าท่านจะเดินทางไปไหนนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็พยายามนะคะให้ระมัดระวังด้วยค่ะเราไม่ผลีผลามเราต้องมีสตินะคะเมื่อเรามาฟังคำพยากรณ์ก็ไม่ใช่ตื่นตระหนกจนเกิดความรู้สึกวิตกกังวลไม่สบายใจนะคะเราฟังเพื่อเป็นแนวทางค่ะจะได้กันจะได้แก้หรือจะได้ระมัดระวังเพื่อไม่ให้มันเกิดนั่นเองนะคะอย่าไปวิตกกังวลเกินเหตุนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีมีนนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดาวพระราหูและดาวพระเกตุที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ